ซูซี่ สุศิลา ขายตัวจริง ท้าวทองกีบม้าสะดุดตาในละคร เรียกได้ว่าสุดปังตั้งแต่ตอนแรกที่ออกอากาศสำหรับละครพรหมลิขิตภาคต่อของละครสุดฮิตขวัญใจคนไทยและเอเชีย อย่างบุพเพสันนิวาสที่ทำกระแสอเจ้าโด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองและล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาก็ได้ออกอากาศตอนแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในเนื้อเรื่องของตอนแรกนั้นได้เปิดเผยถึงชีวิตบางส่วนของท้าวทองกีบม้า หรือชื่อของเธอคือมาริอา กียูมา แต่มักเป็นที่รู้จักในชื่อมารีกีมา เป็นภริยาของพระยาวิชัยเยน คอนสแตนติล ฟอลคอน ขุนนางกรีกที่รับราชการในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและในละครดังกล่าวนั้น เธอยังได้เป็นเพื่อนกับนางเอก แต่ชีวิตกลับพลิกผันจนมีการกล่าวว่าชีวิตที่เธอต้องตกระกำลำบาก แต่นางเอกกลับบอกว่าจบสวย โดยซูซี่ สุศิลาก็ไม่เคยปิดบังว่าทำอะไรมาบ้าง แต่ที่เห็นได้ชัดเลย เธอมีเรียวปากที่สวยอวบอิ่มขึ้นตามสไตล์สาวสายฝอที่มาพร้อมกับรอยยิ้มมีเสน่ห์ ส่วนรูปร่างนั้นดูแลตัวเองได้ดีอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในชุดไทย ชุดออกกำลังกาย หรือชุดใดๆ ก็มาพร้อมความเปย์ทุกส่วน ซูซี่ สุศิลาในอดีตและปัจจุบันจะมาพร้อมพัฒนาการที่พุ่งขึ้นแค่ไหนมาซูมกัน